สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อในสายตาของเขา เขามองเราเป็นคนแบบไหน เป็นคนอย่างไรนะคะ เอาละมาดูซิแม่หมอมีสอง deck ค่ะวันนี้ค่ะนะคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สองค่ะ เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดหากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากจิตลังเลให้คุณเอาความรู้สึกแบบแรกค่ะนะคะ เอาละถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่มให้คุณหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลือกนะคะ เอาละแม่หมอจะไปเริ่มกองที่หนึ่งค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่งหวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาเดี๋ยวเราตามหัวข้อกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึง เขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนดุเหมือนกันนะคะ ทำอะไรชัดเจนค่ะ คุณราชาดาบขึ้นมานะคะ คุณอืมคุณดุคนพูดปากกับใจตรงกันนะคะ คุณคะ เออไพ่ของ King of Swords ขึ้นมานะคะ ขอดูหน่อยสิคะ ว้าว The Empress ขึ้นมาค่ะ The Empress เขามองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ดีสบาย เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ เป็นเถ้าแก่เนี้ยนะคะ คุณท่านผู้ชายมาดูให้สลับเอานะคะ เป็นคนที่ไม่จนนะคะ ในชาตินี้เป็น The Empress เป็นคนที่วางตัวได้ดีเยี่ยมนะคะ เป็นคุณแม่ดีเด่นเลยนะคะ ถ้าเป็นคุณ ถ้าคุณมีลูกนะคะ คุณคะเนาะ เออ คนคนนี้เขาเนี่ย เขาว่าคุณ <laughs> เขารู้สึกคุณนะคะ เป็น เป็นคุณแม่ เป็น เป็นอะไรที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ คุณคะเนาะ ถ้าเป็นผู้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นคนที่มีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือไม่นะคะ เขาก็มองว่าคุณเนี่ยนิสัยเหมือนผู้หญิง อบอุ่นเหมือนผู้หญิง เหมือนแม่นะคะ เหมือนเพศแม่นะคะ คุณคะเนาะ ถ้า The Empress ขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีนะคะ คุณคะเนาะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่มีฐานะนะคะ เขามองว่าคุณนะคะ ไม่จนหรอกชาตินี้นะคะ คุณ คุณอยู่ดีสบาย คุณแบบนะคะ คุณแบบ โอ้ย คุณ คุณเพียบพร้อมนะคะ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อืม มีกินมีใช้นะคะ คุณ อ่ะ อู้หู อันนี้กระเด็นนะ คุณกระเด็นออกมาหมดเลยนะคะ แม่หมอเอาเลยเนาะ อ่ะ ในเมื่อเขาจะออกนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คุณ อืม ทำอะไรได้หลายหลายอย่างค่ะ คุณนะ The Magician ขึ้นมาค่ะ คุณ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเงินมีทองนะคะ สิบเหรียญขึ้นมาน่ะ ว้าว คุณนะ มีเงินมีทองครับ ขอโทษค่ะ ครอบครัวนะคะ ร่ำรวยนะคะ อืม นะ ไม่งั้นเขาก็มองว่าฐานะทางบ้านของคุณ ฐานะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะ นะ มี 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 มีมรดกอะคุณนะคะ มีทรัพย์สินมีมรดกนะคะ สิบเหรียญขึ้นมานะคะคุณ เจ็ดดาบค่ะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่เปิดเผยนะคะ คุณมีความลับ คุณเก็บความลับลับเก่งนะคะ เออ คุณเจ็ดดาบขึ้นมานะคะ คุณ หรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรกับใคร คุณเป็นคนที่ไว้ใจได้นะ ถ้าเจ็ดดาบขึ้นมา ในเรื่องของ ในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเนี่ย คุณไม่ค่อยจะไปพูดอะไรให้ใครฟังนะคะ อ่า เขานะ <laughs> ได้พี่เทศ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะคะ เออ เขามองคุณไม่ออก เขาเดาใจคุณไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่ มี อ่า มีหัวอาร์ตหัวศิลป์อยู่ในตัวของคุณ กับใครบางคนเป็นช่างเสริมสวยนะคะ หรือนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะ อืม คุณ คุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปก็ได้ หรือชอบจัด จัดอะไรอ่ะ จัด หรือเป็นคนที่จัดบ้าน จัดอะไรที่เป็นอาร์ตอาร์ตอะเนาะนะคะ เออ กับใครบางคนก็ชอบตกแต่งบ้าน ตกแต่งเก่งนะ คุณเป็นคนที่ตกแต่งออกแบบค่ะ เก่งมากค่ะ คุณไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้น ดีไซน์ เรื่องออกแบบเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เก่งนะคะ มีหัวศิลป์ค่ะ เขามองคุณเป็นคนที่มีหัวศิลป์นะคะ บริษัทคะ คุณเป็นคนขยันนะคะ เขามองนะคะ เขา เขามองว่าคุณเป็นคนขยันนะคะ คุณค่ะเนาะ ตั้งใจทำงานนะคะ อืม ทำงานหามรุ่มหามค่ำ คุณ คุณเป็นคนขยันมากนะคะ คุณ บางคนก็ทำงานแบบล่วงเวลาทำโอทีนะคะเนี่ย หรือไม่นะคะ กับใครบางคนก็ทำงานซ้ำๆ ทำงานเดิมๆนะคะคุณ อืม แล้วคุณขยันด้วยอะ คุณไม่เบื่อนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เบื่อนะคะ ไม่น่าเบื่อเลยนะ The Sun ขึ้นมานะคะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่สดใส คุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณคะ คุณนะคะอาจจะอ่อนกว่าวัย อ่อนกว่าเยาว์ หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะ คุณ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความสดใส ความน่ารักของคุณนะคะ เขารู้สึก เขา เขาไม่ใช่รู้สึกสิ เขา เขา อ่า เห็นคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ อุ๊ย มีออร่านะคะ คุณขาเนาะ โอ้ มีออร่าค่ะ ค่ะ มาดูซิต่อไปค่ะ เป็นคนที่นิ่งๆค่ะนะคะ เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกในความรู้สึกนะคะคุณ อืม เก็บอาการเนาะ <laughs> เป็นคนที่เก็บอาการเดา เดาอารมณ์ไม่ออกเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ คุณเป็นคนที่มีเงินนะ คุณขยันทำงานนะคะ แล้วก็คุณก็มีเงินด้วยนะคะ คุณค่ะเนาะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ คุณฐานะมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะคุณ แล้วคุณเป็น The Emperor นะคะ คุณคะ The Emperor เป็นคนที่นะคะ เป็นเจ้านายของตัวเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นเจ้านายตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีอำนาจ มีบารมี มีวาสนานะคะ The Emperor ขึ้นกับไพ่ของราชินี ไม่ใช่ราชินีสิ ไพ่ของ The Empress ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณคะเนาะ หรือไม่นะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีตำแหน่งงานที่สูงมากนะคะ คุณคะเนาะ อู้ The Emperor ขึ้นมานะคะ คุณก็มีฟอร์มเหมือนกันเนาะ <laughs> คุณมีฟอร์ม คุณมีดีกรี คุณมีดีอะนะคะ คุณเป็นคนหยิ่งค่ะ <laughs> เขามองว่าคุณเป็นคนหยิ่งเหมือนกันนะคะ คุณ คุณอาจจะไม่แคร์ใครนะคะ คุณคะเนาะ อืม เพราะว่าคุณก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ คุณไม่ค่อยจะ ยุ่งสุงสิงหรือไม่แคร์ใครก็ได้นะคะ Emperor นิสัยคุณน่ะเหมือนคนต่างชาตินะคะ เออ เหมือนคนต่างประเทศนะคะ คุณคะเนาะ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ คุณ นี่แหละสิ่งที่เขานะคะ อ่า เห็นคุณนะคะ <laughs> คุณคะเนาะ ในสายตาของเขานะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณก็มีเซนส์นะคะ คุณมีเซนส์นะคะ คุณขาเนาะ อืม คุณขา อ่า กับใครบางคนก็รู้เรื่องในโหราศาสตร์ รู้เรื่องในไพ่ยิปซีเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณขา กับใครบางคนสายมูนะคะ คุณนะ อ่า สายมู สายมูค่ะ มูนะคะ ชอบอธิษฐานเหมือนกันขอพรนะคะ คุณ อืม นี่แหละนะคะ ในสายตาของเขาที่เขามองคุณก็มีแค่นี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ค่ะ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางค่ะนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ คุณคะ ถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและก็ความรัก พร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะ แอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปค่ะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับคุณที่เข้ามาใหม่นะคะ ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะ แต่ถ้าคุณกดติดตามให้แม่หมอเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณเข้ามาฟังอีก แม่หมอกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ เอาละแม่หมอไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สอง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตามหัวข้อกันเลยนะคะ ว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขานะคะ คุณเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงิน และคุณเป็นคนที่นิ่งนะคะ คุณขาเนาะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรช้าแต่มั่นคงนะคะ คุณขาเนาะ อืม นะคะ คุณ อืม และคุณเป็นคนที่มีเงินมีทอง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือมีงานที่ มั่นคงนะคะ สามเหรียญขึ้นมานะคะ คุณขาเนาะ โอ้ งานของคุณเนี่ยสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็ คุณสร้างฐานะนะคะ ด้วย ด้วย ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณ อืม เป็นคนที่เอาการเอางาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของงาน เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ คุณขาเนาะ อืม คุณ อือหือ คุณ คุณไม่ทิ้งงาน งานกลางคันนะคะ เป็นคนที่ดุเหมือนกันนะคะ ตัวคุณน่ะนะ เป็นคนดุ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ เออ ปากกับใจตรงกันค่ะ เขามองนะคะ คุณอาจจะ ถ้า อ่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณอาจจะเก่งนะคะ มีความเก่งกล้าสามารถ อ่า เหมือนผู้ชายหรือกว่าผู้ชายก็ได้นะคะ คุณคะเนาะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะนะคะ เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานะคะ คุณคะเนาะ เป็นคนที่ไม่ธรรมดานะคะ คุณ ถ้าใครบางคนนะคะ ไม่ ไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็เป็นคนที่เขาชอบมากๆนะคะ คุณสตาร์ขึ้นมานะคะ คุณคะเนาะ กับใครบางคนก็โอ้โห คุณเป็นดาว อ่า เป็นดาวมหาลัยนะคะ อ่า หรือเป็นคนที่โดดเด่นในสังคม หรือเป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มเพื่อน ฝูงของคุณนะคะ คุณสตาร์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณคะ เอาละ ขอดูสิคะ คุณเป็นคนเรียบร้อยนะคะ คุณคะ คุณเป็นคนเรียบร้อย คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนอ่อนหวาน ก็คุณก็เป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกัน นะคะ คุณค่ะเนาะ อืม กับใครบางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ชอบนะคะ ชอบทำกับข้าวค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบทำกับข้าวนะคะ คุณก็ชอบ อ่า หาอะไรอร่อยๆมา มากินนะคะ เออ หรือไปทานอาหารที่อร่อยๆนะคะ คุณชอบ คุณชอบ ชอบทาน ชอบชิมของอร่อยนะคะ คุณ กับใครบางคนนะคะ ก็ชอบทำกับข้าวทำขนมนะคะ คุณนะ อ่า อืม ทำงานบ้านงานเรือนดีมากเลยนะคะ คุณเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างดีเลย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเวลาทำแม่ อ่า ทำงานบ้าน แต่คุณก็สามารถแบบ อยากให้บ้านของคุณน่ะสะอาดนะคะ คุณ อืม คุณอาจจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ คุณอาจเป็นคนที่เรียบร้อยเนาะ อ่า นะคะ และคุณเป็นคนที่น่ารักค่ะ Lover ขึ้นมา คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ โอ้ คนคนนี้เขา เขาเห็นคุณน่ะ เขาชอบคุณเลยนะคะ เออ เขา เขาตกหลุมรักคุณเลยแหละนะคะ เออ <laughs> คุณ ถ้าเป็น อ่า Lover ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณน่ารักมากๆค่ะคุณ อืม รักแรกพบเลยนะคะ เก้ากระทาค่ะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของงานมากนะคะ สิบกระทาขยายมาเป็น เก้ากระทาแบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ไม่ ไม่ทิ้งงานกลางคันนะคะคุณ อืม เป็นคนที่ต่อสู้นะคะ คุณคะเนาะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ อ่า อ่า มองการไกลนะคะ มีแผนนะคะ มีแผนในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะทำอะไรคุณวางแผนก่อนเนาะนะคะ นะ อืม เนี่ย สองกระถาขึ้นมานะคะ คุณ จะตัดสินใจอะไร จะทำอะไร คุณจะวางแผนเป็นสเต็ปสเต็ปนะคะ เขา เขามองคุณในสายตาของเขานะคะ กับใครบางคนเขามองว่าคุณเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้กรุ้มกริ่ม เจ้าชู้นิ่ง เจ้าชู้เงียบนะคะ กับใครบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเสมอไป ถ้าคุณไม่เจ้าชู้ คุณก็ชอบดื่มเนาะ <laughs> ดื่มนะคะ กับใครบางคนก็ชอบดื่มค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบดื่มนะคะ ถ้าคุณเจ้าชู้เนี่ย คุณจะเจ้าชู้ด้วยแต่คุณจะไม่พูดนะ คุณจะไม่แสดงออก คุณจะใช้สายตามองค่ะ คุณ อ่า คุณอาจจะชอบใช้ภาษากายมากกว่าคำพูด ถ้าคุณชอบใครนะคะ คุณคะเนาะ นี่แหละ นะคะ อ่า เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ เขารู้สึก ในสายตาของเขาไม่ใช่รู้สึกหรือในสายตาของเขานะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่แก่นแก้วน่ารักนะคะ เป็นคนที่ทำตัวเหมือนเด็กๆนะคะ คุณ คุณก็เป็นคนที่ดื้อเหมือนกันนะ ดื้อนิ่ง ดื้อเงียบนะคะ นี่แหละสิ่งที่เขา เอ่อ มองคุณในสายตาของเขานะคะ คุณ <laughs> ตรงก็เก็บไว้ค่ะ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ คุณคะ อ่า ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอก็กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ถ้าคุณกดติดตามให้แม่หมอเรียบร้อยแล้ว แม่หมอกราบขอบพระคุณค่ะ ถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรัก พร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะ แอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปค่ะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย